สาวงามพิจิตรน่าพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชาละวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณนันทนีติบใจประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้อยู่กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพอแป๊บเดียวนะคะก็เดินทางมาจนถึงช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนที่ หลายๆท่านเนี่ยเรียกได้ว่า เป็นการปิดปีงบประมาณเพื่อที่จะเริ่มนับปีงบประมาณใหม่ในวันที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้นี่เองค่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลนะคะก็คือฤดูกาลของการเกษียณอายุราชการของหลายๆท่านนะคะเพื่อที่จะได้ไปมีชีวิตส่วนตัวนะคะได้ไปมีไลฟ์สไตล์ที่ชอบนะคะก็ขอให้ทุกท่านที่เกษียณอายุราชการในปีนี้มีความสุขมากๆนะคะมาค่ะมาติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะวันนี้สำหรับข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรนะคะการคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กันยายนค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่มีลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนโดยคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรส่วนในช่วงวันที่ สามสิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมค่ะบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบนเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกในขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและอ่าวไทยตอนบนค่ะลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งโดยบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ค่ะคำเตือนสำหรับเกษตรกรนะคะระยะนี้จะมีฝนตกชุกกับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ซึ่งอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากกับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่นะคะ เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าว สำหรับพื้นที่ซึ่งถูกน้ำท่วมนะคะ เกษตรกรควรระวังและป้องกันโรคที่มากับน้ำ เช่น โรคน้ำกัดเท้า โรคตาแดง และโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารเป็นต้นนะคะ ส่วนดินและอากาศจะมีความชื้นสูงค่ะ เกษตรกรควรเฝ้าระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราและแบคทีเรีย เช่น โรครากเน่าโคนเน่าในไม้ผล โรคแคนเกอร์ในพืชตระกูลส้ม โรคราสนิมในกาแฟ โรคราน้ำฝนในลำไย และโรคแอนแทรคโนสในพืชไร่และพืชผักเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้พื้นที่การเกษตรที่ถูกน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมานะคะ หากระดับน้ำลดลงแล้ว เกษตรกรควรรีบฟื้นฟูสภาพสวนและแหล่งน้ำให้ใช้ได้ดีดังเดิม ไม่ควรปล่อยให้น้ำขังในแปลงปลูกพืชและโคนต้นพืชนานๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้รากพืชเนี่ยขาดอากาศแล้วก็เป็นต้นพืช ยืนต้นตายนะคะ สำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์ค่ะ ไม่ควรปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่ชื้นแฉะเป็นเวลานานนะคะ เพราะจะทำให้สัตว์เลี้ยงอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายนั่นเองค่ะ แล้วก็มีความห่วงใยจากโครงการชลประทานพิจิตรนะคะ ได้แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ในส่วนของสถานการณ์แม่น้ำน่านและแม่น้ำยมของจังหวัดพิจิตร ก็คือเริ่มเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะคะ โดยที่จุดเฝ้าระวังพิเศษแม่น้ำน่านนะคะ ที่สถานี เอ็น เจ็ด เอ ตำบลปากทาง อำเภอเมืองพิจิตร และแม่น้ำยมจุดเฝ้าระวังพิเศษที่สถานี วาย สิบเจ็ด อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร ยังคงมีปริมาณน้ำไหลผ่านเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะแม่น้ำน่านในวันนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จะมีปริมาณน้ำผ่านอำเภอเมืองพิจิตรเพิ่มมากขึ้นอีกในอัตราสูงสุดไม่ต่ำกว่า เก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งอำเภอเมืองพิจิตรค่ะ สามารถรับได้สูงสุด เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้ส่งผลกระทบนะคะ ในพื้นที่ลุ่มต่ำริมตลิ่งแม่น้ำน่านและแม่น้ำยมค่ะ ทางด้านโครงการชลประทานพิจิตรก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ แจ้งเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ลุ่มต่ำริมตลิ่งนะคะ ให้ขนของขึ้นที่สูงและระวังภัยอันจะเกิดจากน้ำต่อไปนั่นเองค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็โครงการชลประทานพิจิตรด้วยนะคะ ยังไงเราก็ติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างต่อเนื่องนะคะ มาต่อกันที่ช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ วันนี้นะคะก็มีสาวสวยอีกท่านหนึ่งนะคะ ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรที่มารอพบคุณผู้ฟังอยู่แล้วนะคะ วันนี้ติดตามกันนะคะกับพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ วันนี้นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มค่ะ รับหน้าที่แทนท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ เนื่องจากว่าท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรของเราคุณนันทนีติดใจติดภารกิจนะคะ ไปราชการที่กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นิดหน่อยนะคะ ก็เลยนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ วันนี้นะคะติดตามกันต่อเนื่องเลยสำหรับช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ฟัง เรื่องราวของการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในโครงการ Digital Wallet ของรัฐบาลนะคะ ซึ่ง มีพี่น้องประชาชนเป็นผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนพิการนะคะ ที่ มีการได้รับเงินที่เป็นการโอนเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทด้วยกัน ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตรก็ได้มีการคิกออฟโครงการนี้นะคะ ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าประเทศไทยของเราค่ะได้ประสบกับปัญหาเศรษฐกิจที่เรื้อรังมานานหลายปี ไม่ใช่เพียงแค่ปัจจัยจากภายในแต่ว่ายังมีผลจากเศรษฐกิจทั้งโลกนะคะที่ฟื้นตัวช้า ซ้ำเติมด้วยปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ในหลายภูมิภาคค่ะ แล้วก็ยังไม่รวมกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ต้องบอกว่าทุกวันนี้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นรวมทั้งสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ ทำให้เกิดภัยพิบัติในหลายพื้นที่ทั่วโลก รวมถึงในบ้านเราเองก็ได้รับผลกระทบนะคะ ซึ่งเหตุอุทกภัยในครั้งนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าถือว่ารุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ หลายปัจจัยที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็เลยทำให้เศรษฐกิจไทยฝืดเคืองค่ะไม่สามารถที่จะเพิ่มการลงทุนได้ จะเห็นได้ชัดเลยว่าการลงทุนใหม่ๆของเราเนี่ยก็หายไปในระบบ เงินไม่หมุนเวียนทำให้การลงทุนน้อยลง อุตสาหกรรมใหม่ที่จะมาลงทุนในประเทศไทยก็น้อยลงด้วย ซึ่งกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจมากที่สุดก็คือกลุ่มเปราะบางที่มีรายได้น้อยรวมถึงผู้พิการค่ะ ในอนาคตประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางด้านเศรษฐกิจทั้งระบบทำให้เศรษฐกิจต้องมีความพร้อมต่อการลงทุนและอุตสาหกรรมใหม่ๆที่จะทำให้เกิดขึ้นในประเทศไทยได้ ซึ่งรัฐบาลค่ะก็จะสร้างรายได้ที่มั่นคงในระยะยาวเพื่อให้คนไทยนะคะได้มีความมั่นคงและหารายได้ได้อย่างยั่งยืน นี่ก็คือข้อมูลนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนกล่าวนะคะ นอกจากนี้นะคะท่านก็บอกว่า นโยบายต่างๆค่ะที่รัฐบาลได้เน้นย้ำตั้งแต่รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาหนึ่งปีนะคะก็ได้มีการเน้นย้ำนโยบายด้านเศรษฐกิจเป็นสำคัญค่ะซึ่งจะสามารถทำให้ประชาชนมีชีวิตที่สามารถพัฒนาได้มากขึ้นแต่นโยบายหลายนโยบายอาจจะต้องใช้เวลานะคะบางเรื่องอาจจะหลายเดือนบางเรื่องอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีนะคะต้องอาศัยเสถียรภาพทางการเมืองด้วยเพื่อที่จะให้นโยบายมีความพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งหมดนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรบอกว่าคือความท้าทายที่รัฐบาลจะต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นโอกาสแล้วก็ความหวังเพื่อประชาชนค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผ่านมารัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับนโยบายทางเศรษฐกิจหลายโครงการนะคะแล้วก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วสานต่อมายังรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้แล้วก็มีแผนที่จะทำต่อในอนาคตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรการลดดอกเบี้ยนะคะการส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านนโยบายฟรีวีซ่าทำให้รายได้จากภาคการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่มากพอนะคะที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งประเทศนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ระบุนะคะบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยมีการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ค่ะก็คือโครงการ Digital Wallet นั่นเองเงินสดถึงมือคนไทยแล้วก็ระบบเศรษฐกิจก็จะถูกเติมเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะเขาบอกว่าเป็นการสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจลูกใหญ่ลูกแรกที่ทำให้คนไทยนะคะได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงแล้วก็เป็นการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจในภาพใหญ่เป็นการต่อลมหายใจให้กับประชาชนรายเล็กๆนะคะที่ กำลังเดือดร้อนกันอยู่ด้วยนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้เนี่ยก็ ถึงมือประชาชนกลุ่มเปราะบางแน่นอนนะคะจำนวน สิบสี่จุดห้าห้า ล้านคน แบ่งเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจำนวน สิบสองจุดสี่ศูนย์ ล้านคนแล้วก็ กลุ่มคนพิการค่ะอีกจำนวน สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นกว่าคนซึ่งทุกคนจะได้รับเงินสดนะคะคนละ หนึ่งหมื่น บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ผ่านช่องทางการรับเบี้ยเดิมของผู้พิการค่ะไม่ว่าจะเคยได้รับเงินผ่านบัญชีธนาคารหรือว่าได้รับเงินสดผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะได้รับเงินนะคะในวิธีการเดิม ที่สำคัญเงินจำนวนนี้นะคะไม่มีเงื่อนไขในการใช้จ่ายแต่อย่างใดเมื่อเงินเข้าบัญชีก็สามารถที่จะนำไปใช้จ่ายได้ทันทีค่ะเป็นวิธีการที่ เอ่อท่านบอกว่าถึงมือประชาชนมากที่สุดนะคะแล้วก็เร็วที่สุดด้วยซึ่งการโอนเงินนะคะก็จะทยอยโอนให้ถึงมือพี่น้องประชาชนภายในสี่วันนะคะเริ่มต้นก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรกนโยบายนี้จะช่วยกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจให้ประชาชนค่ะเป็นการสร้างโอกาสแล้วก็สร้างความหวังอย่างที่บอกว่าท่านบอกว่าเพื่อการต่อยอดคุณภาพชีวิตให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยแหละมีกินมีใช้นะคะ เอ่อส่วนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะคะก็จะเป็นจำนวนที่ทำให้ประชาชนเนี่ยบางคนนะคะคุณผู้ฟังคะต้องบอกว่าถึงขั้นที่ ใช้เป็นเงินทุนในการสร้างโอกาสใหม่ในชีวิตเลยแล้วก็เป็นเงินที่จำนวนมากพอนะคะเมื่อรวมกันหลายคนนะคะสมมติคนในครอบครัวมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหลายคนก็สามารถนำไปลงทุนค้าขายไปต่อยอดธุรกิจนะพร้อมรับโอกาสดีๆที่จะเข้ามารัฐบาลเขามีความเชื่อมั่นนะคะในศักยภาพของพี่น้องคนไทยอยู่แล้วล่ะเมื่อมีโอกาสมาถึงมือก็จะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ ก็ต้องบอกว่านอกจากนี้นอกจากเรื่องของการค้าขายการต่อยอดธุรกิจแล้วพี่น้องหลายคนค่ะที่กำลังประสบความเดือดร้อนจากอุทกภัยก็จะนำเงินส่วนนี้นะคะสามารถเข้าไปช่วยเพิ่มเติมนะคะในการที่จะเป็นค่าใช้จ่ายนะคะในการช่วยเหลือในกรณีที่ประสบอุทกภัยได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ ซึ่งเอ่อนอกจากเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วนะคะรัฐบาลก็มีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกหลายรูปแบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะรวมถึงยังคงเดินหน้าโครงการ Digital Wallet เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้ประชาชนมี Digital ไอ ดี นะคะก็คือเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างรัฐบาลและประชาชนทำให้การทำธุรกรรมต่างๆกับหน่วยงานรัฐเนี่ยสะดวกมากขึ้นปลอดโปร อ่า โปร่งใสนะคะ โปร่ง โปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้นั่นเอง อย่างเช่นการให้เงินช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัตินะคะ หรือว่าการ ช่วยนะคะในการชำระค่าไฟฟ้านะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ซึ่งประชาชนก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารและตรวจสอบข้อมูลได้ทุกช่องทางเลยของกระทรวงการคลังและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็เป้าหมายสำคัญค่ะท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ประชาชนใช้ชีวิตอย่างมีความหวังมีรอยยิ้มสร้างความเท่าเทียมสร้างโอกาสเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยให้กลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ฟังคะในวันที่มีการ kick off กันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาสำหรับโครงการ Digital Wallet นะคะก็คือวันนั้นเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีได้วิดีโอคอลไปด้วยนะคะไป ถึงตัวแทนผู้ที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท มีทั้งจากที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สมุทรสาคร มุกดาหาร แล้วก็จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สอบถาม แล้วก็แสดงความยินดีนะคะ กับผู้ที่ได้รับเงิน พร้อมกับขอให้นำเงินที่ได้รับนะคะ ไปใช้ประโยชน์ ซึ่งตัวแทนชาวบ้านนะคะ ก็ได้มีการกล่าวขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลด้วยนะคะ ที่ได้ผลักดันโครงการนี้นะคะ ทำให้ประชาชนได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท โดยจะนำเงินที่ได้รับเนี่ยนะคะ ไปใช้ซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภค แล้วก็ของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน รวมไปถึงนำเงินไปเป็นทุนในการต่อยอดการค้าต่อไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของตัวแทนประชาชนค่ะ สำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และคนพิการเฟสหนึ่งก็ อย่างที่บอกว่ากลุ่มแรกก็คือกำหนดแจกให้กับกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็มีทั้งผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ผู้พิการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ การโอนเงินนะคะ การโอนเงินก็แน่นอนว่าผ่านพร้อมเพย์นะคะ หมายเลขบัตรประชาชน หรือว่าบัญชีเงินฝากที่ได้แจ้งความประสงค์ไว้ หรือว่าช่องทางการรับเงินเบี้ยคนพิการนะคะ ที่ได้รับข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆนะคะ กำหนดโอนเงินก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งการโอนเงินออกเป็น สี่ กลุ่มนะคะ เอ่อ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาก็โอนเงินให้กับผู้พิการนะ พร้อมกัน ทั้ง สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าคน แล้วก็ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยศูนย์ ประมาณอีก หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น กว่าคน วันที่ ยี่สิบหก กันยายนค่ะ โอนให้กับผู้ที่มีเลขประจำตัวประชาชนลงท้าย หนึ่งถึงสาม อีกประมาณ สี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น กว่าคน แล้วก็ถัดมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โอนให้กับผู้ที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้าย สี่ถึงเจ็ด นะคะ ประมาณอีก สี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น กว่าคน แล้วก็วันที่ สามสิบ กันยายนนะคะก็โอนให้แก่ประชาชนค่ะที่มีเลขประจำตัวนะคะที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะคะ เอ่อ เลขประจำตัวประชาชนลงท้าย แปดถึงเก้า อีกประมาณ สองล้านสองแสนหกหมื่น กว่าคนค่ะ นี่ก็เป็นในภาพรวมนะคะ แล้วก็บรรยากาศของการ kick off นะคะ โครงการนี้กับโครงการ Digital Wallet นะคะ หรือว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลนั่นเองนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่รัฐบาลให้ความสำคัญแล้วก็อยากที่จะให้พี่น้องประชาชนนะคะ ได้รับเงินนะที่จะช่วยในการดำรงชีวิตนะคะ หรือว่าช่วยในการต่อยอดเรื่องของธุรกิจต่างๆได้นะคะ ในเบื้องต้นนั่นเอง นะคะก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้กับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะวันนี้ส่งมอบหน้าที่ต่อเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับน้องมุกพัชรินทร์สิริค่ะสำหรับวันนี้จากลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มมากๆนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรตัวจะไม่อยู่นะคะ แต่ก็ฝากความห่วงใยผ่านข้อมูลข่าวสารมาถึงคุณผู้ฟังทุกคนเลยค่ะ มาต่อกันที่ช่วงข่าวเด่นนะคะ เป็นบรรยากาศของการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ วันแรกของพิจิตรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาเรียกได้ว่าคึกคักมากๆนะคะ กับวันแรกของการแจกเงิน หนึ่งหมื่น นะคะ โครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต นะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ เห็นว่าที่อื่นค่ะ ก็คือเหมือนมีความเงียบเหงานิดนึงนะคะ ผู้สื่อข่าวหลายๆท่านก็มารอดูบรรยากาศ แต่ว่าที่พิจิตรเราค่ะ ค่อนข้างคึกคักมากๆนะคะ ที่ เอ่อ หน้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาพิจิตรค่ะ ประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองพิจิตรก็ต่อแถวกันมาจับบัตรคิวนะคะ เพื่อที่จะเบิกเงินจากธนาคารแถวยาวเหยียดเลยนะคะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ เป็นวันแรกที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะ กำหนดจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาล ซึ่งเริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะคะ แล้วก็บัญชีธนาคารที่แจ้งไว้ให้กับผู้มีสิทธิ์ตั้งแต่เมื่อช่วงที่เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แล้วก็จะดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้กรมบัญชีกลางได้เปิดให้กลุ่มเปราะบาง ซึ่งถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะคะ จำนวน สิบสี่ กว่าล้านคนค่ะ ตรวจสอบสิทธิ์เพื่อรับเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับกลุ่มแรกที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็คือ คนพิการและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวบัตรประชาชนลงท้ายเลขศูนย์นะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาค่ะ ก็เป็นการโอนเงินเข้าบัญชีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวบัตรประชาชนลงท้ายเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม แล้วก็ในวันนี้ค่ะ จะเป็นสิทธิ์ของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายเลขสี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ แล้วก็ในวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ จะมีการโอนเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายเลขแปดและเลขเก้านะคะ ในส่วนของจังหวัดพิจิตรค่ะ มีการส่งเข้าประกวดนะคะ โดยคุณยายมณีทองรุ่งนะคะ อายุ แปดสิบ ปี ผู้สื่อข่าวก็ได้ไปพูดคุยกับคุณยายมณีนะคะ บอกว่าเดินทางมากับน้องสาวแล้วก็หลานนะคะ ดีใจค่ะ ดีใจมากที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ก็จะนำเงินจำนวนที่ได้เนี่ยนะคะ ไปซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค เช่น ข้าวสาร เครื่องครัว เตรียมตุนไว้นะคะ เนื่องจากว่าบ้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมแล้วด้วย แล้วก็ระดับน้ำในแม่น้ำน่านกำลังทยอยเพิ่มระดับขึ้นค่ะ โดยคุณยายก็น่ารักนะคะ คุณยายบอกว่า ฟังข่าวที่มีการประชาสัมพันธ์ของโครงการชลประทานพิจิตรแล้วก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอยู่ตลอดเลยนะคะสำหรับเงินที่เหลือจากการซื้อของก็จะแบ่งไปทำบุญในส่วนหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งข่าวไปยังคนพิการนะคะที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการหรือบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุค่ะท่านสามารถไปขึ้นทะเบียนทำบัตรหรือต่ออายุบัตรผู้พิการให้เรียบร้อยก่อนนะคะภายในวันที่สามธันวาคมเพื่อที่จะได้ไปขอรับ บัตรสิทธิ์ตามโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทต่อไปอย่าพลาดนะคะดูให้ดีว่าบัตรหมดอายุหรือเปล่าถ้าถ้าหมดอายุเนี่ยรีบไปเลยนะคะที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้นะคะพักสักครู่หนึ่งค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
กลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะสืบเนื่องจากช่วงที่แล้วนะคะเป็นโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะช่วงนี้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เป็นล็อตของผู้ที่ลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะท่านสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทได้ตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมานะคะไปจนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมค่ะอย่าพลาดสิทธิ์นะคะภายในวันที่สิบห้าตุลาคมนะคะไปลงทะเบียนได้ที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชนนะคะที่ทำการไปรษณีย์ธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารธกสทั่วประเทศเลยนะคะสำคัญเลยคือต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนด้วยอันนี้สำคัญมากๆนะคะมาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะช่วงนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าฝนตกนะคะชุกมากเลยในจังหวัดพิจิตรเราค่ะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะคะโดยพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรก็ได้มีนโยบายในการควบคุมโรคไข้เลือดออกในพื้นที่โดยมุ่งหวังให้มีอัตราป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกลดลงมีการควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออกและที่สำคัญไม่พบผู้เสียชีวิตด้วยโรคไข้เลือดออกในจังหวัดพิจิตรค่ะได้มอบหมายให้ฝ่ายป้องกันและควบคุมโรคกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรพร้อมรถยนต์ติดเครื่องพ่นฝอยละเอียดนะคะออกปฏิบัติงานพ่นสารเคมีกำจัดยุงลายเพื่อควบคุมการระบาดโรคไข้เลือดออกในพื้นที่เจนสองนะคะก็คือการระบาดที่ไม่สามารถควบคุมโรคให้สงบได้ภายใน ยี่สิบแปด วันในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลป่ามะคาบอำเภอเมืองพิจิตรและในอีกหลายหมู่บ้านหลายตำบลในจังหวัดพิจิตรเลยนะคะประกอบกับ ขณะนี้ค่ะจังหวัดพิจิตรก็มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกในหลายพื้นที่ด้วยนะคะข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมาจนถึงยี่สิบเอ็ดกันยายนค่ะพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบสี่รายคิดเป็นอัตราป่วย แปดสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ต่อแสนประชากรค่ะโดยอัตราป่วยสูงสุดสามลำดับแรกนะคะได้แก่ในพื้นที่อำเภอโพทะเลค่ะอำเภอโพประทับช้างและอำเภอเมืองพิจิตรนั่นเองค่ะ การระบาดของโรคไข้เลือดออกในจังหวัดพิจิตรค่ะสามารถควบคุมให้สงบลงได้ด้วยการบูรณาการร่วมกันกับหลายหน่วยงานเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและชุมชนผู้นำท้องถิ่นนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และประชาชนในพื้นที่ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเองนะคะก็ตระหนักถึงความสำคัญในการควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออกอีกทั้งยังมีความยินดีและพร้อมให้ความร่วมมือนะคะในการบูรณาการร่วมกันเพื่อควบคุมการระบาดของโรคในพื้นที่ให้สงบลงนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารในทุกช่วงทุกตอนที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะมองดูนาฬิกาก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะขอบคุณพี่ๆเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง ยี่สิบสาม สถานีด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆเครือข่ายสมาชิกอปมชค่ะขอบคุณพี่ๆผู้ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกตำบลทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเลยที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารให้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะสำหรับวันศุกร์หน้าค่ะกลับมาพบกันที่นี่ที่เดิมได้นะคะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณอัธนีติบใจประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้น้องมุกพัชรินทร์สิริขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
รู้หรือไม่การขับรถด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าไปชนคนเดินถนน คนคนนั้นจะมีโอกาสรอด เก้า ใน สิบ ถ้าขับรถด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอกาสรอดเขาจะลดลงเหลือแค่ หนึ่ง ใน สิบ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเราขับรถด้วยความเร็วมากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอกาสรอดแทบจะไม่มี ขับรถช้าแต่ถึงบ้านปลอดภัย ดีกว่าขับรถไวแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
คุณดูนี่สิ ฉันสั่งของออนไลน์มา ไม่ตรงปกเลย
อืม จะโทษใครได้ล่ะ ผมเตือนคุณแล้วนะ ให้เบาๆบ้าง ไอ้เรื่องสั่งของออนไลน์เนี่ย
ก็ฉันจะไปรู้หรือไงว่ามันจะไม่ตรงปกขนาดนี้
แล้วแบบเนี้ยใครมันจะรับผิดชอบล่ะ
ใจเย็นๆก่อนค่ะ เมื่อคุณเจอปัญหาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์แล้วไม่ได้รับสินค้า หรือได้รับสินค้าไม่ตรงกับแบบที่สั่ง เจอโฆษณาอวดอ้างเกินจริง หรือเจอสลากสินค้าแสดงข้อความเป็นเท็จ ทั้งหมดนี้สามารถร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนสคบ หนึ่งหนึ่งหกหก และศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร โทร ศูนย์ห้าหก หกหนึ่งห้า เจ็ดหกสาม